พ่อบ้านจะมากินมาม่าให้เบิ่งอ้าว
โอ้ แล้ว สวัสดีครับ จวดกันหิวข้าวครับ มันก็บ่มีหยัง นี่คืออะไรครับ มาม่า
ผัดมาม่าใส่ไข่ซื่อๆ นี่นะ แซ่บบ่ คำใหญ่ๆ ดู
นี่การฝึกซ้อมว่าจะไปแข่ง
แข่งกิน
แข่งกินจ้ะ
ลูกเบิ่งเด้อ โอ้ย ประมาณ <laughs> พอ 3 วินาทีก็เบิด ตามนิสัยแล้วพ่อบ้านเป็นคนกินค่อนข้างได้เยอะอยู่เลย กินบ่สุภาพขออภัยเด้อเพื่อนๆ อันนี้กินในเฮือนเฮากินธรรมดา แต่จะให้เฮ็ดรีวิวให้เบิ่งหั้นนะ การกินมาม่าให้อร่อยก็ต้องแบบนี้ แม่นบ่พ่อบ้าน
อยากแข่งจักหน่อยเนาะ
อยากกินแห้งๆ คนเฮ็ดอยากกินแห้งๆ เอา นี่นะคะเพื่อนๆ รูดบาดเดียวเบิดนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ หลายๆ เด้อ